คนที่เขาสนใจคลิปวิดีโอของเราเนี่ยสามารถแยกหมวดหมู่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และยังสามารถหาคลิปวิดีโอที่ต่อกันเป็น อี พี ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับมิงอีกแล้วนะคะ กับช่องเดิมนะคะฮูลาแลบนะคะ ก็วันนี้นะคะมิงมาในหัวข้อ YouTube นะคะทำยังไงให้ปังให้น่าสนใจนะคะอ่ะโดยตัวของมิงเองเนี่ยส่วนตัวก็เป็นคนที่ช่องนะคะ ยังไม่ได้ปังมากนะคะ แล้วก็ยังมีผู้ติดตามแค่ สองร้อยกว่าคนเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าก็ตั้งใจทำทุกคลิปนะคะ แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆเนาะก็วันนี้นะคะมีอ่า trick ดีๆนะคะ มาทำให้ช่องของเรานะคะ จากช่องธรรมดาเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอ่าทุกคนฟังอย่างนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าทำยังไงให้ช่องของเรานะคะอ่ะเพิ่มจำนวนผู้ติดตามแล้วก็ทำให้ช่องของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ อื่นนะคะ เริ่มก่อนเลยนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าหลังบ้าน YouTube ให้ได้นะคะ โดยเดี๋ยวมิ้นจะแปะคลิปวิดีโอนะคะ การเข้าหลังบ้านไว้ให้เลยนะ เราจะไม่เข้าผ่านแอปพลิเคชัน YouTube ที่เรามีไว้สำหรับตัวเครื่องแล้วนะคะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยจะทำให้เรานะคะ ไม่สามารถเข้าหลังบ้านได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าหลังบ้านเข้ายังไง
ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Google Chrome ก่อนนะคะ แล้วให้เราพิมพ์คำว่าหน้า dashboard YouTube อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ถ้าอ่านผิดอย่าว่ากันนะทุกคนอ่านให้กดพิมพ์ตามที่มิงพิมพ์เลยนะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่ตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Sign in เนาะ สำหรับมิงนะคะ มิง ลงทะเบียนไว้แล้วเนาะมันก็จะเป็นหน้านี้นะคะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเขาก็จะให้เราลงทะเบียนนะคะ อีเมลของเราที่เป็น YouTube ของเรา อันนี้เป็นหน้า YouTube ของมิงนะคะ ที่มิงแต่งเรียบร้อยแล้วเห็นไหม
ทุกคนนะคะเข้าไปยังหลังบ้านของ YouTube แล้วนะคะอ่ะเห็นไหมคะว่ามิ้งเนี่ยจะโชว์หลังบ้านของ YouTube นะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งช่องที่มิ้งเคยสร้างไว้นะคะ เป็นช่องที่มิ้งสอนช่วงออนไลน์เนาะอันนี้นะคะเป็นช่อง original ที่ยังไม่ปรุงแต่งอะไรใด ๆ เลยนะคะ เป็นแบบปกติเลยนะ ช่องของคนอื่นที่เพิ่งจะสร้างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมว่าเขายังไม่ได้จัดหมวดหมู่เนาะก็คือเราอัพคลิปอะไรเข้าไปนะคะเขาก็จะอ่าค่อยๆไล่ลงมาตามการตามการอัปเดตของคลิปเลยนะคะ นั้นๆเลย แต่ว่าถ้าทุกคนอยากให้คลิปวิดีโอของเรานะคะ ดูสวยงามดูเป็นอ่าเป็นจัดหมวดหมู่ดูเป็นโฟลเดอร์มากยิ่งขึ้นนะคะอามินขอพูดคำว่าโฟลเดอร์แล้วกันเนาะเหมือนเวลาเราสร้างโฟลเดอร์ในคอมนะคะ ก็อย่างเช่นอ่ะโฟลเดอร์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้โฟลเดอร์นี้เกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็จะทำให้คนที่เขาสนใจคลิปวิดีโอของเราเนี่ยสามารถแยกหมวดหมู่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และยังสามารถหาคลิปวิดีโอที่ต่อกันเป็น อี พี ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ บางคนถ้าไม่ได้เอออัปเดตแบบว่าต่อกันเนาะบางทีแบบอาจจะอัพเรื่องนี้นะคะ สมมติมิงอัพเรื่องทัวร์ดี อีกวันนึงอัพเรื่อง YouTube อีกวันนึงอัพเรื่องอ่าวัดน้ำตาลเนี้ยนะคะ อาจจะวิดีโอมันอาจจะไม่ได้ต่อกันเป็น อี พี อย่างเงี้ยเนาะทำให้คนที่จะหาคลิปของเราเนี่ยหายากมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนอ่าวิธีของมิงเนี่ยจะทำให้ทุกคนหาง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะอ่ะมาก่อนเลยนะคะ เราก็จะเข้าไปสร้างนะคะ พวก playlist ต่างๆเนาะแล้วก็อ่าอีกอันนึงนะคะที่มิงแนะนำเลยก็คือวิดีโอแนะนำค่ะทุกคน ก็คือเวลาที่มีคนคลิกเข้ามาในช่องของเรานะคะ มันจะมีวิดีโอแนะนำที่สามารถเล่นเองได้เนาะสมมติมีคนเข้ามาปุ๊บเห็นคลิปวิดีโอเราก่อนเลย โดยที่เขาเนี่ยยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดดูเราเลยนะคะ ก็เป็นการโปรโมทช่องเราไปในตัวทำให้ช่องของเราเนี่ยมีการโปรโมทมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ช่องของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะ อ่ะพอมีวิดีโอแนะนำแล้วนะคะ ก็จะมี playlist ต่างๆนะคะ ที่เราอยากจะโชว์ภายในช่องของเราเนาะอย่างเช่น อันนี้คือช่องของมิงนะคะ ก็จะมีวิดีโอแนะนำแล้วก็จะมี playlist ที่มิงต้องการสื่อให้คนดูเห็นนะคะ ว่าช่องของมิงเนี่ยทำอะไร อย่างเช่น อันแรกนะคะมิงชอบส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะมิงก็เอาไว้เป็นโฟลเดอร์แรกโฟลเดอร์ที่สองก็จะเป็นวัดน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ เป็นวิธีการทำเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอการทำกันเลยค่ะ รับรองไม่ยากทำแค่หนึ่งนาทีก็ได้แล้วค่ะ
โอเค เมื่อเรามาถึงหลังบ้าน YouTube แล้วนะคะ ให้เราไปกดที่คทา อันนี้นะคะ ก็คือสองอันบนเห็นไหม มันคือตัวอย่างที่มิงบอกว่า พอคนเข้ามาในช่องของเราก็จะเห็นคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปโปรโมท มันจะมีสองอัน จะมีคลิปที่คนที่ไม่เคยติดตามกับคนที่เคยติดตามแล้วนะคะ ให้เราทำการเลือกได้เลย กดที่ไข่ปลานะคะ มีเปลี่ยนวิดีโอกับเอาวิดีโอออก เดี๋ยววันนี้มิงจะเปลี่ยนอันที่สองนะคะ เห็นไหม พอทำการเปลี่ยนสำเร็จแล้วให้เรากดคำว่าเผยแพร่เลย ต่อไปเรามาเปลี่ยนวิดีโอแนะนำกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องสร้าง playlist ขึ้นมาก่อนนะคะ ของมิ้งมี playlist เยอะนะ แล้วทีนี้นะคะ อันนี้คือ playlist ตอนแรกนะที่เรามีนะคะ อันแรกมิ้งเอาเป็นสองเชื้อโรค อันที่สองเป็นวัดความหวาน อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกันดูนะคะ เนี่ยเราก็กดบวกเข้าไปที่เพิ่มส่วนนะคะ เราอยากเพิ่มอะไรบ้าง อ่ะสมมุติเราจะเอาวิดีโอที่อัปโหลดนะคะ เราก็กดไปเลย มันก็จะมาเด้งอยู่อันข้างล่าง โอเค หรือว่าเราจะเอาออกแล้วก็ไปที่มุมขวากดรูปไข่ปลาแล้วก็กดเอาคลิปออกได้เลย แล้วเราก็เพิ่มใหม่ อันนี้นะคะจะเป็นช่องเด่นให้เราพิมพ์ชื่อช่องของตัวเองลงไปนะคะ มันก็จะเป็นช่องของเราอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เป็นการแนะนำช่องของเราไปอีกอย่างหนึ่งด้วย เห็นไหมมันก็จะโชว์ช่องของเราแล้วก็กดเสร็จสิ้น มันก็จะเป็นรูปช่องของเราอยู่ข้างล่างเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าอันที่เราเปลี่ยนไปแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง อันนี้คือหน้าปกช่องของเราเวลาที่มีคนกดเข้ามาดูช่องเราก็จะเป็นประมาณนี้เลย เห็นไหมคะว่าเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามมากเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิธีการทำตกแต่งช่องของเรานะคะ ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ มินก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มีช่องใหญ่โตไม่ได้มีคน subscribe เยอะนะคะ แต่ว่ามินก็พยายามทำช่องให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ถึงพัน sub นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะเพราะว่ามินก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นช่องเล็กๆที่ยังไม่ถึง หนึ่งพัน sub นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ สู้สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ